คนสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ สิบสอง เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หุ้นแรกนะคะ หุ้นรัสเซีย คืนนี้แอดให้รูดศูนย์นะคะ เจาะให้เม็ดเดียวศูนย์หนึ่งนะคะ หุ้นรัสเซียรูดศูนย์เจาะศูนย์หนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ หุ้นเยอรมัน คืนนี้แอดให้รูดหนึ่งนะคะ เจาะให้เม็ดเดียวหนึ่งสองนะคะ หุ้นเยอรมันรูดหนึ่งเจาะหนึ่งสองนะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำวันที่ สิบสอง เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หุ้นอังกฤษ คืนนี้ติดรูดเบิ้ลนะคะ คืนนี้แอดให้รูดหนึ่งนะคะ เจาะให้เม็ดเดียวหนึ่งเก้านะคะ หุ้นอังกฤษรูดเบิ้ลรูดหนึ่งเจาะหนึ่งเก้านะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสำรักของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังค์ใช้ทุกคนเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ